Good morning สวัสดีพี่น้องปองปายสุขสู่ทุกคน วันนี้นั่งรถไฟจากสถานีหัวลำโพงครับ หกโมงสี่สิบ
หว่าซ้าน ท่านที่มารับนิมิตของท่านเพื่อทางพิเศษวันที่สี่จากเชียงใหม่โปรดเข้ารับได้ในชานชาลาที่สี่ ขณะนี้ด่วนพิเศษขบวนที่สี่จากเชียงใหม่กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่สี่กับสัญญาณ
รถไม่ออก โอ้ รถไฟออกแล้วครับ นั่งจากหัวลำโพงนะครับ หกโมงสี่สิบตรงเป๊ะครับ เพื่อไปยังอดีครับ ไปรับวัคซีน รับวัคซีนเข็มสามครับ ส่วนมากก็จะนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือรถเมล์ แล้วก็รถ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินไปนะ วันนี้ลองนั่ง รถไฟครับ เป็นรถขบวนที่ หนึ่ง สามเก้านะครับ หรือถ้าพูดผิดก็ขออภัยครับ ไปถึงแล้วครับ เวลาประมาณถึงประมาณ เจ็ดโมงครับ ออกเกือบเจ็ดโมงนะ ถ้าจำไม่ผิดผมลืมถ่ายวิ ก็เดินข้ามนะนะครับ โปรดระวังนะครับ งวกไส้งวกขวนต้องระวังหน่อยครับ ที่ที่ผมหันกล้องไปด้านนู้นด้านนี้ก็เพราะว่าดูรถไฟนะครับ กี้แล้วภาพอาจจะโยกเยกหน่อยเด้อ พูดไทยผสมอีสานเหมือนเดิมนะครับ จากอ๊อดไทยบ้าน มาถึงตรงนี้ก็ระวังนะครับ ทางตรงนี้เนี่ยมีรู ตรงนี้เนี่ยเป็นรูระวังนะครับ ถ้าผู้หญิงรองเท้าส้นสูงนะระวังนะครับ แต่ถ้าผู้ชายก็ไม่เท่าไหร่ แต่ผู้หญิงส่วนมากไม่ค่อยเดินฝั่งนี้แล้วครับ ผมสังเกตดูนะ เขาจะเดินอีกฝั่งหนึ่ง ด้านหน้าครับ มาด้านหน้า นั่งรถส่วนตัวกัน นี่สำหรับแบบบ้านๆนะครับ สำหรับนั่งรถสาธารณะครับ การมารถไฟนี้ก็เร็วเร็วนะครับ ไม่ติดไฟแดง ข้อดี แต่ต้องมารถหกโมงเช้าหรือหรือมีรถขบวนอื่นก็มีนะครับ แต่เวลานัดผมมาก่อนนัดครับ วันนี้มาถึงเจ็ดโมง ก็มีวันที่ไปมีกองถ่ายมาถ่ายทำ เอ็ม วี หรือวิดีโอของสถานีหรือเปล่าไม่รู้ครับ กำลังช่างกล้องกำลังมาเลย เดินนะครับที่ผมไม่ตัดคลิปออกโยกเยกนี่จะให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านที่เดินมาจะไปเดินไปตรงไหนนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ หรือเดินตรงไปก่อนก็ได้ แต่ผมเดินลัดตรงนี้ครับ ตามมุมกล้องผมนี่ครับ ท่านสังเกตเอาก็แล้วกัน พูดไทยผสมผสานมาเข้าประตูหนึ่งนะครับ เดินผ่านประตูหนึ่ง ไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เดินผ่านทางเข้าผู้โดยสารนะครับ ทาง ฝั่งด้านในถึงจะเป็นที่ฉีดวัคซีนแต่ตอนนี้กั้นไว้อยู่นะครับ ต้องเดินทะลุออกไปฝั่งนู้นนะครับ ก่อนไปก็แพนกล้องดูหน่อยๆตอนเช้าๆนะครับ มีตู้หยอดเครื่องดื่มน้ำดื่ม แล้วก็ตู้ชาร์จโทรศัพท์ด้วยตู้แบตเตอรี่ ในตัวนี้ ตู้ชาร์จโทรศัพท์หรือเปล่า เดินดู รถโบราณขายของหน่อยนะครับ รถโบราณ พี่น้องเอ้ยยางก่อนยางยาง เดินดูครับไปไหม รถต่างๆครับเป็นรถขายของหรือเปล่าหรือว่าเป็นโชว์ครับ ตอนที่ผมมาผมเดินกลับไม่ได้เดินผ่านนี้นะนี่มันเช้าอยู่นะครับสังเกตดู ยังมีมันยังไม่มีคนเดินผ่านนะครับสังเกตท่านสังเกตไหม หกโมง เจ็ดโมงครับ ตอนนี้เจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนาฬิกาครับ นี่ครับมีรถโบราณ การถ่ายช่วงเช้าๆก็ดีอย่างครับเรา เรา ได้บรรยากาศอากาศสบายครับ ตำหลักเขานัดผม สิบเอ็ดโมงนะครับแต่ผมไปก่อนครับ ไปก่อนเวลานัดเพื่อจะไป ให้ได้ฉีดก่อนนะครับ เจ็ดโมงสิบห้าครับ ตรงสถานีกลางบางซื่อตอนนี้เขาเขายังไม่ได้เปิดให้ครับเพียงแต่ว่าเป็นนั่งรอครับทางออกครับมาทางออกประตูที่หนึ่งครับ ถ้าท่านจะเข้าฉีดวัคซีนด้วยครับเข้าตามเครือข่ายนะครับถ้า ถ้าหนึ่งสองนี่จะเป็นของ True กับของ เอ ไอ เอส นะครับถ้าประตูสามจะเป็นของ ดี แท็ก นะครับบอกทางออกครับ ตอนนี้ออกไปก่อนนะครับ ตอนที่ผมไปนี่ครับยังคนยังไม่มาเยอะนะครับ แต่ก็มีนั่งรอตรงแถว แถวไปรอเข้า อะไรนะ เขียนใบ นั่นครับใบกรอก นี่เขาไปนั่งรอปะปลายนะครับนี่ครับมีทหารหรือ เจ้าหน้าที่ กำลังและผู้คนกำลังมาสอบถามจะเข้า เขาก็ถามผมตรงนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่บอกว่าผมเป็นของค่ายดีแท็กผมเลยเดินเลยไปครับ ถามก่อน
ถามหน่อยครับ ไม่เป็นไรเนี่ยครับ บูธบูธบูธเข็มสามดีแท็กค่ายดีแท็กอยู่ตรงไหน
ก็เดินเลยเลยไปครับ เพราะว่าตรงนี้จะนี่ครับสังเกตไหมครับคนนั่งรอแถบนอกยังไม่มีนะ แต่ถ้ารอแถบในอีกก่อนจะเข้าไปกรอกเอกสารนะ มีนะครับแถบนอก แต่ถ้าไปตอนบ่ายๆตอนเที่ยงนี่เต็มไปหมดนะครับ แล้วเข้ามารอครับ ผมเข้ามารอผิดช่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับคนพิการหรือพวก ที่รถแวร์ต้องเดินย้อนกลับมาออกมาใหม่พนักงานเขาบอกว่านี่ จริงๆมีแถบนี้ผมมาได้คนที่สองนะครับ ล็อตล็อตนั้นเต็มครับล็อตที่ ก่อนที่ไปนั่งปิดที่นะ ตัวนี้เขาจะเข้าประตูที่สามของค่ายดีแท็กนะครับ รอแปดโมงครับ เข้ามากรอกเอกสารเสร็จก็มา ตอนที่กรอกเอกสารไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับกรอกอย่าลืมเซ็นชื่อเด้อพี่น้องเซ็นชื่อวันที่น้ำหนักส่วนสูงอายุ ประมาณนี้แหละครับ เลขบัตรประชาชน เลขอะไรเลข บัตรมือถือมือถือนี่ครับได้กรอกเสร็จแล้ว ก็มารอฉีดครับตอนนี้ผมฉีดนะฉีดนะครับ ตอนฉีดผมไม่ได้ อันนี้นะครับ แล้วก็มานั่งรอสามสิบนาทีแล้วครับ เสร็จแล้วก็ยื่นเอกสารแล้วก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม